แปดปีกับการบริหารของรัฐบาลที่ผ่านมาประเทศไทยของเราตกต่ำถดถอยลงเรื่อยๆผมได้เห็นกับตาตัวเองถึงความเดือดร้อน คับแค้นใจและความยากลำบากหลายประการของคนในประเทศในขณะที่คนบางกลุ่มที่มีอภิสิทธิ์ใหญ่คับฟ้าต่างรวมตัวกันใช้เอาหน้าเอาเปรียบประชาชนคนธรรมดาและ ผมเห็นผู้นำที่ไร้หัวใจ
เอาปืนแล้วเอารถถังออกมายึดอำนาจจากพวกเราจากประชาชนน่ะแล้วคุณคิดว่าคนอย่างผมในเศรษฐาอยากไปร่วมกับเขาเหรอผมไม่คิดนะผมไม่คิดจะร่วมไม่มีความคิดเลยด้วย
ผมคิดว่ามันปฏิเสธไม่ได้หรอกครับว่าจริงๆแล้วคนอีก เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาไม่ได้อยู่ดีกินดี
ผมขอประกาศวันนี้ พรรคเพื่อไทยเราคิดใหญ่ เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจในชุมชนทั่วประเทศเราจะเติมเงินดิจิทัลเป็นจำนวน หนึ่งหมื่น บาท
นี่คือการที่เขา ดีใจที่เขาจะได้เงิน หนึ่งหมื่น บาทอยู่ในกระเป๋าตังค์เขาเนี่ย ในวันที่เรามาได้เป็นรัฐบาลแล้วก็ได้ลอนช์แคมเปญนี้ออกไปจริงๆแล้วเนี่ยดวงตาประกายตาเขาเนี่ยเงิน หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยมันมีค่าขนาดไหน
จะมีความสุขมากกว่าไหมถ้าเกิดอยู่ในสังคมที่ถ้าเกิดว่าทำยังไงช่วยเขามีได้ไม่ใช่ทำยังไงให้ตัวเองมีเยอะมีต่างระหว่างตนเหนือท่านหน้าที่ผมคือเสนอนโยบายพรรคเพื่อไทยอย่างเดียวเดินหน้าเสนอนโยบายพรรคเพื่อไทยให้พี่น้องประชาชนเข้าใจแก่นสารของนโยบายพรรคเพื่อไทยเพื่อที่จะต่อสู้กับความยากจนความไม่เสมอภาค นี่คือศัตรูของผม นี่คือคนที่ผมอยากต่อกรด้วยไม่ใช่กับพรรคการเมืองอื่น
เราเองเราต้องทำตัวเป็นน้ำไม่เต็มแก้วและตรงไหนที่เราพร้อมที่รับฟังความแนะนำของทุกๆคนทุกๆฝ่าย ทุกๆพรรคไม่ใช่แค่พรรคเพื่อไทยอย่างเดียว ทุกๆเสาหลักที่ค้ำจุนประเทศนี้อยู่ นะครับผมเชื่อว่าผมมีความพร้อมในการที่จะรับฟัง ในการที่รับปฏิบัติ ถ้าเกิดข้อคิดเหล่านั้นทำให้ประเทศเดินหน้าไปข้างหน้าได้
ผมอยากจะทำให้ความหวังของเราเป็นจริง ความหวังที่จะเห็นคนทุกกลุ่มมีชีวิตที่ดีขึ้นลูกหลานของเรามีชีวิตที่ดีกว่าปัจจุบันเกษตรกรมีรายได้เลี้ยงชีพอย่างมีศักดิ์ศรีประชาชนอยู่ดีกินดีทุกคนมีสิทธิ์และเสรีภาพอย่างเท่าเทียมกันเห็นรัฐบาลที่ทำงานเพื่อประชาชนอย่างแท้จริงมีจุดยืนในเวทีโลกอย่างภาคภูมิใจ ถ้าผมได้โอกาส ได้รับเลือก เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบ ผมจะอุทิศเวลาทั้งหมดของผมทำหน้าที่รับใช้ประชาชนทำนโยบายให้เป็นจริงนำการเปลี่ยนแปลงมาสู่ประเทศคืนศักดิ์ศรีคืนความมั่งคั่งคืนความภาคภูมิใจให้กับคนไทยเพื่อส่งต่ออนาคต ที่ดีให้กับลูกหลานของพวกเราทุกคนครับ